คืนก่อนวิ่ง ความเชื่อจากมหาวิทยาลัยบูรพา มหาวิทยาลัยนี้จะมีธรรมเนียมวิ่งขึ้นเขาสามมุขในวันที่ 8 กรกฎาคมของทุกปี ซึ่งในวันที่ 7 จะเชื่อกันว่าเป็นคืนผีดุ นิสิตที่พักที่หอในมหาวิทยาลัย จะมีความเชื่อว่า รุ่นพี่หรือผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยที่ล่วงลับไปแล้ว จะกลับมาเยี่ยมน้องๆ และรุ่นพี่จะบอกให้นิสิตทำตามกฎ 4 ข้อคือ ข้อ 1 ให้ติดป้ายหน้าห้องว่า ห้องนี้เต็มแล้ว เพื่อให้ผู้ที่มาเยี่ยมเยียนไม่สามารถเข้ามาได้ ข้อ 2 ถ้ามีใครมาเคาะประตูห้ามเปิดเด็ดขาด ข้อ 3 ห้ามออกไปไหนกลางดึก เพราะอาจจะเกิดอุบัติเหตุ และข้อ 4 ห้ามขับรถย้อนศรรอบวงเวียน 3 รอบ ซึ่งมีนักศึกษาเคยเจอเหตุการณ์แปลกๆ เช่น เห็นเงาผู้หญิงมานอนทับบ้าง ได้ยินเสียงคนเคาะประตูบ้าง หรือเห็นเป็นเงาผู้ชายตัวใหญ่ มาโหนเสาเตียงเล่นก็มี ซึ่งนี่เป็นความเชื่อของนิสิตในมหาวิทยาลัยบูรพาที่ถูกบอกต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น